สวัสดีค่ะจงเอสะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ต้นข้าวหอมนะคะปทุมธานี
อืม
ใครอยากจะมาก็มาทาง Google Map นะคะ ก็ตาม Google Map มาเหมือนกัน
เออ
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารบรรยากาศมีทั้งคาเฟ่และก็เป็นส่วนของอาหาร ส่วนด้านขวามือของเรานั้นคือเป็นวิว เป็นวิวท้องนา
ทุ่งนา อ่า
และส่วนด้านซ้ายมือ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทีหลังก็คือจะเป็นวิวน้ำ
อืม
แล้วก็จะมีดาดฟ้า แล้วก็จะมีโซนของคาเฟ่
อืม อืม
มาที่นี่อร่อยถูกและดีค่ะ ที่ต้นข้าวหอม เมนูแรกของมักตำข้าวโพด
เออ
ไข่เค็ม
ไข่เค็มไชยาเนี่ย
ไข่เค็มไข่เค็มที่ไหน
ไข่เค็มต้องไชยาสิเออ
ไข่เค็มสุราษฎร์นะ
อืม
ไข่ที่ปทุมเขาก็ทำไข่เค็ม
เอาละ
อืมอาหารที่นี่เริ่มต้นราคาหลักสิบนะ
อืม
อยากให้มาจัด หมูสะเต๊ะเป็นไงบ้าง
ต่อไป เอาไหม
อ่ะ
อร่อยค่ะ
คนกินหมูสะเต๊ะไปแล้วหนึ่งไม้
อ่ะให้แม่อีกไม้หนึ่ง
ร้อยร้อยร้อย
กินใหม่ กินใหม่
ร้อยร้อยร้อยอ่ะ
กินใหม่
ปึ๊บยกปึ๊บ
วันนี้เอาฟันมา กินเลย กินเลย ธรรมชาติ
อ่า
มองกล้อง แล้วต้องมองหนู
อร่อยค่ะอร่อย
อ่าแม่บอกกันจะได้อร่อย
หมูสะเต๊ะนะ ต่อไป ลูกชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้น
เนื้อ
เออ
จิ้ม
น้ำจิ้มแจ่วเหรอ
อืมเนื้ออืมอร่อย
อืม
อืมอุ้ยแม่ หมูเด้งน้ำจิ้มดีอ่ะน้ำจิ้มลูกชิ้นดีอร่อย
อืม โอ้
ต่อไปเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งทอดใครสั่งนะ
ไม่รู้อะหมูเหรอหรืออะไรอะ
เมนูอะไรก็ไม่รู้
ของเรารู้เปล่า
ไม่มีน้ำจิ้มไม่ไม่รู้ว่าของโต๊ะเราหรือเปล่าเขามาเสิร์ฟก็กินเลยอ่ะ
อ่า
แต่ดูทรงแล้วไม่น่าใช่ของโต๊ะเราหรอกจริงด้วยไม่ใช่ของเราหรอกเป็นไก่ทอด
เออ เอาเหรอ
อืม
แล้ว
ไม่เป็นไร
เขาคนอื่นเขารออยู่ป่ะ
ต่อไปเป็นอะไรวะ
<laughs>
อืม
อันนี้คือ
ข้าวผัดเห็ดน้ำปลาเต็มนะ
อ่า
ต่อไปเป็นตำหลวงพระบาง
อ่าขนมก็บาง
อืมแล้วก็มีเส้นหมี่ให้ด้วยอืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเยอะ
โอ้ อืม
ตำหลวงพระบาง
อ่า
อืม
กรอบอร่อย
อร่อยอ่ะเส้นยิ่งกรอบนะ
อืม
ไม่น่าเชื่อเนาะอะไรที่ขับรถมาเรื่อยๆเนี่ยไม่คาดหวังนะมักจะอร่อยต่อไปเป็น
อันนี้เป็นหมู
ข้าวหมูย่าง
หมูย่างแต่ว่าติดกินมาด้วย
มีลูกชิ้นติดมาหน่อยนึงเป็นจ๊ออืมข้าวหมูย่างให้เยอะมากค่ะ
อ่าโอ้ย
ราคาหลักสิบนะ
เครื่องเคียงเพียบเลย
อืมข้าวหมูย่างชิ้นใหญ่ๆแล้ว
อืมวับไว้
อืมอร่อยนะคะคุณแม่
ผักหนูจะได้กินไหมนะผักหนอ
อืม อะไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่กินผักหนอก ทีนี้อยากซดอะไรน้ำร้อนเขาก็มีก๋วยเตี๋ยวขายนะ
อืม
เป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นเกาเหลา
อืม
ก็สั่งเป็นเกาเหลามาจะซดน้ำ
อืม
เขาก็มีเครื่องรู้สึกว่าห้าสิบหรือหกสิบบาทไม่แน่ใจ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเห็นก๋วยเตี๋ยวหมูเขาเขียนว่าสามสิบห้าบาทนะ
อืม ปึ๊บอ่าอร่อย
อืม
ปึ๊บ
ขนาดนี้ อุ้ย เอาไม่หมด
นี่คือ
อันนี้อยากกินเป็นเมนูอยากกิน
อืม
เป็น ของของท่านแยะ เป็นกะเพราเนื้อ อันนี้เป็นเมนูอยากกินอยากลองไงเขาเขียนห้าสิบห้าบาท
จะห้าแล้วจะห้านาทีแล้ว
ก็เลยอยากรู้ว่ากะเพราเนื้อน่ากินขนาดไหน ก็คือถ่ายแล้วไม่เบรกเองไงแล้วก็จะมาโทษว่าจะห้านาทีแล้ว
อ่ะปึ๊บ
เบรก
ปึ๊บ
ขณะ
นี่
อ่า
นี้คุณกำลังรับชมจุ๋มเอ๋สนุกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ร้านต้นข้าวนะคะปทุมธานี
อ่า
ร้านสวยบรรยากาศดี
เขาพามากินข้าวค่ะ
ที่ปทุมธานีนะคะ
อืม
ค่ะ
อร่อย
เดี๋ยวดูไปชมบรรยากาศกันนะครับ
ครบยัง
ปึ๊บ